คือตัวบ่ใหญ่ เฮ็ดหยังคือได้ บ่าวหนองบัวมาพ้อหน่อไม้ครับบัดนี้ หน่อไม้ออกแล้วพี่น้องหน่อไม้แรกหน่อหวกออกแล้วครับ มันถึงฤดูแล้ว นี่ครับยอดสวยๆครับ เล่มตัวนั้นใส่ตัวนี้ก็พอแกงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หมากผักสาบมันสุกเวลามันสุกมันสิเป็นสีเด้อครับเด้อ เวลามันสุกนี่ ครับ
จะมักอื้อหรือว่าบักฟักทอง
แกงหน่อไม้บ่ครับเมื่อคืนบ่ได้แกงพี่น้องฟ้ามาลืดทืบเท่าครับ
เพิ่นบ่ได้เกียง ผ้าอันครึ้มฟ้าครึ้มฝน
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับแกงหน่อไม้พี่น้อง เขียวลื่นตือน้ำยานางขนาดเลย แกงหน่อไม้ใหม่ คือตัวบ่ใหญ่ เฮ็ดหยังคือได้ สักเมื่อวานเนี่ยอยู่หน้า
นี่ก็กิน ความแหอยู่สาพอได้ ลาบแน่
ฮะ
ลาบ
ลาบปลาตะเพียนสิ สวัสดีครับพี่น้องทักทายอยู่ไฮอยู่หน้าครับ ออกมาหน้าช่วงแรงๆอาจจะมาเบิ่งพ่อบ้านเหียมาประท่านครับ ได้ปลาไปแล้วครับ มาลงบัวมาพ่อหน่อไม้ครับบัดนี้ หน่อไม้ออกแล้วพี่น้องหน่อไม้แรกหน่อหวกออกแล้วครับ มันถึงฤดูแล้ว โอ้เจ้าทิน เจ้าทินพี่น้องเจ้าทิน <laughs> เจ้าทินก็คือมดแดงครับเฝ้าหน่อไม้ไว้ เอาครับพี่น้อง เห็น โอ้โห หน่อหวกครับหน่อแรกของปีครับ นี่ของเงี้ยวๆสิละ ของที่มีหน่อย ออกไม่แมงสีแสบปัญญังตัว หาเพื่อเลาะอีกก่อนครับพี่น้อง นี่ปะ มันมีหน่อเดียวเท่านี้ปะ โอ้ยเด้ครับตอนหนึ่งอยู่นี่ครับตอนหนึ่ง โอ้เป็นเงาหรอคนบ่เห็น สองหน่อแล้วพี่น้อง พอสุกพอแกงพร้อมนั่นตัวนี้สองหน่อ หน่อหัวครับ เนี่ย แต่อ่อนดีแต่ หักดังบวมาหนึ่ง รอเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง นี่ปะ บ่มีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนั่นครับ อาจได้สองหน่อบักยาว พอแกงนะครับแกงหนึ่งพุ่นแล้วนี่สองหน่อ ทางนี้มีบ่ บ่มีครับ ยังพันออกคัก ไผ่ลวกไผ่ลวกพี่น้อง ก่อไผ่ลวก ไผ่ลวกหรือว่าไผ่หวกบ้านเฮาเหรอครับ แกงแซ่บมกแซ่บครับอ่อนดี เลาะหาเบิ่งก่อนพี่น้องเพื่อได้อีก จักสามหน่อโอ้มดแดง มดแดงมาหลายแต่ เออ ว่าเดี๋ยวกัดกันเลยเนาะ น้ำอยุสาก็เริ่มไหลอีกแล้วครับพี่น้อง หลังจากพญศักดิ์สูบใส่อ้อยเพิ่นก็เอาน้ำเข้า เต็มสาอีกแล้วครับ บ่ได้ใส่กุ้งโดนแล้วเดี๋ยวสิมาใส่กุ้งอีกจักมื้อพี่น้อง คือสิหลายอยู่ดอกครับ โดนเติบเราบ่ได้ใส่กุ้ง ปลาซิวก็กิน จนบ่อยากแล้วพี่น้องปลาซิว เดี๋ยวมื้อใดว่างๆค่อยออกมาใส่กุ้งครับ ได้สองหน่อครับสองกอหน่อไม้ออกใหม่ เดี๋ยวลงไปเบิ่งอยู่เลาะเถียงครับเผื่อมันออก พอได้เติมกัน ให้สองหน่อกับพ่อแกงเหรอครับมันหน่อใหญ่ แกงใส่บักบวบบัก อือไป ใส่ผักเข้าไปก็ได้แกงง่ายเติบไปแล้วครับ อากาศยามแลงพี่น้อง5:30ครับ ตะเวนตกดินซ่าครับช่วงนี้ ทางเถียงสิยังบ่ทันออกครับพี่น้อง จักหน่อยพุ่นละครับ ท่านเห็นหน่อยอยู่ ไผ่ลวกไผ่ลวก ท่านเห็นจักหน่อย ทางล่าง จักหน่อยก็สิเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ดูกันหน่อไม้ก็สิมาอีกแล้วครับ ลงไห้ลงหน้าต่อไป ท่านเห็นหนอสอดจักหน่อยอยู่ครับ เถียงบ้านออกครับ เถียงหน้าบ้านออก เขาเจ้ามาหื้อหว่านแหกัน แปนเบิดครับคลอง แต่ก่อนไม้ไผ่หลายๆเขาเจ้าหื้อขึ้นเบิดเลย ปิดท้ายกับว่าหมุมผักหวานคือเก่าละพี่น้องเอ้ย มาหน้ายามใดก็ได้ บ่เก็บก็เสียดายเนาะครับ บ่เก็บก็มีฮอดพอได้เก็บอยู่แหม ถืกฝนกำลังแตกออกอีกครับ ผมว่ามันรอบก่อนสิเบิด กินเรื่อยๆอยู่ตัวนี้ กำลังแตกยอดงามครับ พอดีกำลังอ่อนๆ บ่เก็บก็เสียดายนะพี่น้อง พวกนี้ครับ ยอด เก็บให้มันโป่งอีก โอ้ ได้กินโดนอยู่เด้อนี่ผักหวานนี่ ได้กินโดนเติบ เก็บเจ้าจักเทื่อแล้ว ก็ยังแตกยอดออกมาใหม่อยู่ คือเก่า โอ้ แตกยอดมาคือเก่าครับ โอ้ ครับ สวยๆครับ เห็ดเฟียงบ่ทันออกบ่ เห็ดเฟียง อีสานบ้านเฮาพี่น้อง ใช้ชีวิตง่ายๆ ออกมานาก็ได้ของกินแล้วครับ บรรยากาศยามแลงๆกับเสียงเขียดครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับยอดสวยๆครับ เล่มตัวนั้นใส่ตัวนี้ก็พ่อแกงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สวย สวยแต่มีหน่อย มับ เอาผมเมาเป็นหน่วยแล้ว ผมเมาเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง เอาปีนี้ก็เหลือกลางหน่อยเถอะ งามันหักลงครับ ผมเมาเป็นหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ใกล้สิพ่อได้กินสมอีกแล้วครับนี่ นี่ ให้ซิมึงดูสมไป ครับ กำลังเป็นหน่วยกำลังเป็นหน่วย กำลังสม บ่ดกคือปีกายตัวนี้ กำลังสมครับกำลังสม มักเมา หาผักหวานต่อครับ หยอดบอ ลองแรงแล้วครับ ผักหวานก็ได้น้อยหนึ่งครับพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้สองหน่อครับ อีหยังก็หาอีหยังก็ได้บ่หลายคือเพิ่นครับพี่น้อง เฮ็ดคลิปยากยากครับซุมื้อนี้ หาอีหยังก็มีแต่ได้แนวพ่อกระเทือนครับ ดีแต่มียังมีแนวให้หาอยู่นี่ละเพิ่นว่าอดสาแง่นกินข้าต่างขิง อดสาแง่นกินลิงต่างกระต่ายพี่น้อง อดสาพ่อบ่าวหนองบัวคนผู้หายซ้ำพ่อผู้เพิ่นดี ว่างๆก็เข้ามาเบิ่ง มาคอมเมนต์ให้กำลังใจบ่าวหนองบัวเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้หน่อไม้กับผักหวานครับ หน่อไม้สองหน่อกับผักหวาน โอ้หวานไหลเหงื่อแตก แต่ว่าฟ้าแหล่ๆมาทางพุ่นครับพุ่นน่ะ ม่วนฝนใหญ่สิมาสิได้ไปไต่กบติมื้อแลงพี่น้อง ฟ้าแหล่ๆมาลัดทางแล้วพี่น้องโอ้ตกมาเลยแม่แห้งเลยแม่ เดี๋ยวไปไต่กบไต่เขียดเลยแม่ พาพี่น้องเบิ่งอันนี้ก่อนครับก่อนสิเข้าบ้าน หมากปักสาบมันสุกเวลามันสุกมันสิเป็นสีเด้อครับเด้อ เวลามันสุกนี่ ครับ เวลามันสุกมันสิเป็นจังซี่ครับมันสิแตกออก แต่เม็ดเพิ่น นี่แหละครับเม็ด กระสิมันชุ่มนี่แหละครับ คนครับ หมากผักสาบ ใช่ละ นี่เด้คุณเป็นพ่วงอยู่พี่น้อง เป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่ครับ เวลาเพิ่นสุกมันก็สิหล่นลงมาแบบนี้แหละครับ นี่เครือเพิ่นต้นเพิ่น เลื่อยกันไปน้ำต้นไม้ใหญ่ ออกหน่วยอยู่ข้างบน สุกโลนเต็มหนทางอยู่พี่น้อง
ข้าวเบื่อเด่นข้าวเบื่อ
เฮ็ดหยังครับคุณยายเฮ็ดหยัง
แกงนอแกงนอ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันยามเช้าง่ายเงย2 โมงเช้า3 โมงเช้า9 นาฬิกา <laughs> ลูกชายไปเอาหน่อไม้มาแตหน้าพี่น้อง
หน่อไม้ออกไหมครับหน่อฮวกพี่น้อง
หน่อฮวกหน่อที่แซ่บ ตอนนี้หน่อไม้มันออกหลายแล้วแต่ว่าหน่อแซ่บๆจังซี่บ่ทันได้มี ก็มักอื้อหรือว่าบักฟักทอง
แกงหน่อไม้บ่ครับเมื่อคืนบ่ได้แกงพี่น้องฟ้ามาลืดทื่นเท่าครับ
เพิ่นบ่ได้แกง ฟ้าอันครึ้มฟ้าครึ้มฝน
คุณยายก็เลยเผาไว้
ฟักทองหมักบวบ ผักชีลาวใส่เอาความหอมเพิ่นออกบ่ใส่หลาย นี่ก็พริก ลูกโดด พริกอ่อนบ่แม่นลูกโดด มันสิใส่พอดี บวบ
แกงหน่อไม้ออกไหมพี่น้อง คุณยายแกง
พวกเหนียวใส่ทีหลัง ผักขากับ
เอาแซ่บๆเด้อ
มัน
เอาแซ่บๆนัวๆเด้อเอาแซ่บๆนัวๆเด้
แมงลักผักอีตู ปลาร้าพี่น้องปลาร้า ปลาร้าก็ใส่สิหลายๆเติบเด้อแกงหน่อไม้ มื้อนี้ใส่เตาฟืนพี่น้อง เตาถ่านบ่ทันใจ สิหิวข้าวก่อนสิใส่ถ่าน <laughs> 3 โมงกว่าแล้ว คนอีสานเฮ็ดแนวกินมักใส่ฟืนสิละหลายมันจังทันใจ
อย่างว่าใส่ฟืนแล้วหม้อเลยดำจังซี่บ่
หม้อเลยดำ <laughs> คันหม้อขาวก็บ่อยากเอามาฟืนใส่
<laughs>
หม้อขาวก็หลายหน่วยอยู่แต่ว่าคันเอามาใส่มันได้ใส่แต่ถ่าน มันบ่ทันใจบัดนี้ผงนัว <laughs> ผงนัวก็ใส่หลายเติบอยู่ แต่มันบ่ แซ่บบ่นัวก็จั่งค่อยเติม ให้พ่อใหญ่ศักดิ์เป็นผู้ซิมยายผู้เว้าดี มันบ่นัวแต่ละว่า มันบ่นัวมันบ่แซ่บ
แกงหน่อไม้ครับเช้านี้ครับ หน่อไม้หน่อฮวกออกใหม่ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับแกงหน่อไม้พี่น้อง เขียวลื่นตือน้ำยานางขนาดเลย แกงหน่อไม้ใหม่ หน่อฮวกอย่างดี ใส่บักบวบอื้อครับ เดือดฟังเสียงเดือดแล้วปุ๊บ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 
แซ่บบ่
แกงหน่อไม้เรียบร้อยแล้วปิดท้ายด้วย ย่าง แหนมซี่โครงครับพี่น้อง น้องบัวเฮ็ดไว้แหนมซี่โครงหมูครับ กับแกงหน่อไม้กับตำแจ่วแล้วครับเช้านี้ เรียบง่ายแบบบ้านๆครับอาหารบ้านๆจากท้องไร่ท้องนาเนี่ยครับ ลดรายจ่ายของครอบครัวได้ครับค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวหนองบัวขออนุญาตลาไปก่อนครับ แกงหน่อไม้ออกใหม่ใกล้สิได้ออกหลายๆก็สิได้กินเรื่อยๆแล้วครับหน่อไม้ใหม่เริ่มมาแล้วครับ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องโชคดีสวัสดีครับ